หงส์แดงลิเวอร์พูลประกาศรายชื่อ ยี่สิบสอง นักเตะชุดบุกเยือนตูลูสในศึกยูฟ่ายูโรปาลีกคืนนี้ออกมาแล้ว ความเคลื่อนไหวก่อนการแข่งขันฟุตบอลยูฟ่ายูโรปาลีกรอบแบ่งกลุ่มคืนนี้ ซึ่งหงส์แดงลิเวอร์พูลจะบุกไปเยือนตูลูสเริ่มแข่งเวลา ศูนย์นาฬิกาสี่สิบห้านาที ล่าสุดเยอร์เกนคล็อปป์ผู้จัดการทีมลิเวอร์พูลได้ออกมาอัปเดตว่าเฟอร์จินฟานได ไรอันและข้อติดโจนจะไม่สามารถลงช่วยทีมในเกมนี้ได้ โดยฟานไดมีอาการป่วยส่วนกราเวนเบิร์ตเจ็บเข่าเล็กน้อยและโจนมีปัญหาเรื่องความฟิตทำให้ไม่ได้เดินทางไปกับทีม อย่างไรก็ตามทั้งหมดจะฟิตทันในเกมพรีเมียร์ลีกอังกฤษที่จะพบเบรนท์ฟอร์ดช่วงสุดสัปดาห์นี้อย่างแน่นอนรายชื่อ ยี่สิบสาม นักเตะลิเวอร์พูลบุกเยือนตูลูส อลิสันโกเมส เอนโดโกนาเต ดิอาร์โซโบสไล นูนเยส แม็กอลิสเตอร์ ซาลา กักโป เอเลียส โชตาซิมิคาต มาติบ แชมเอ สกานาลอน กดอน โดคะ แม็กคอนเนง เคเลเฮอร์ อเล็กซานเดอร์ อานนท์ ควอนซาและมาโรเซก